สวยงามเจ้าพวงครามเอ่ย ไม่อาจละเลย ต้องปลูกเจ้าไว้ สีม่วงงามสะพรั่ง เกินจะบรรยาย ขอมีเจ้าไว้ คอยได้ชื่นชม เจ้าพวงครามเอ่ย เจ้าพวงครามเอ่ย งดงามตามชื่อ เลื่องลือนิยม สดชื่นรื่นรม ยามเมื่อได้ชมเจ้างาม อืม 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 สดชื่นรื่นรม ยามเมื่อได้ชมเจ้างาม เจ้าพวงคราม